สวัสดีครับ Mitsubishi Liger นะครับ วันนี้เราจะมานะครับ ดูสภาพยางนะครับในหน้าฝนนะครับ ว่าเวลาเราใช้งานหน้าฝนเนี่ยครับสภาพยางเราพร้อมที่จะใช้งานหรือเปล่านะครับเราก็จะเริ่มจากการดูตรวจสอบที่ล้อก่อนนะครับล้อยางของเราที่เราใช้ทุกวันนี้นะครับผม ตัวยางรถยนต์นะครับ ก็จะมีลายดอกนะครับ ที่เป็นการเกาะถนน แล้วก็จะมีร่องรีดน้ำตัวนี้สำคัญนะครับ ในการใช้งานเวลาถนนเปียกหรือว่าเวลาฝนตกนะครับร่องรีดน้ำตรงกลางนี้นะครับเราก็จะมีการตรวจสอบโดยทางทีมช่างนะครับมา เริ่มดูนะครับ ดอกยางคันนี้นะครับ เอาจริงๆใช้งานมาประมาณสัก 30,000 กิโลแล้วนะครับ วิ่งมาเยอะนะครับ ตัวดอกยางก็เริ่มบางแล้วนะครับผม ตอนนี้ความลึกดอกยางจะเหลืออยู่ประมาณ 4 มิลประมาณ 4 มิลลิเมตรนะครับ ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าการสึกหรอก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ โดยรวมถ้าเกิดว่าร่องรีดน้ำเหลือประมาณ 4 มิลความลึกตรงร่องนี้นะครับ ก็ยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่นะครับผม ครับ หลังจากที่เราตรวจสอบสภาพยางแล้วนะครับ เราก็จะมีการตรวจเช็คศูนย์ล้อด้วยนะครับ พอดีลูกค้าบางท่านนะครับ อาจจะขับรถไปนะครับ ใช้งานไปนานๆอาจจะไม่ทราบนะครับ ว่าตัวศูนย์ล้อของรถเราอะครับ มันมีการผิดเพี้ยนไปนะครับทำให้ตัวยางนะครับสึกหรอผิดปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการปรับตั้ง หรือว่าตรวจเช็คศูนย์ล้อไปด้วยในตัวนะครับ ด้วยเซ็นเซอร์ของทางเราเนี่ยครับจะมีเซ็นเซอร์จับทั้ง 4 ล้อให้ด้วยนะครับ ก็จะมีการติดตั้งเครื่องนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คจับค่าดูว่าเป็นอยู่ในค่ามาตรฐานหรือเปล่านะครับ ก็ท่านใดที่ใช้รถใช้ถนนมานานๆนะครับ อาจจะเข้ามาตรวจเช็คสภาพของตัวช่วงล่างแล้วก็ศูนย์ล้อได้ด้วยนะครับ ทางเรามีให้บริการด้วยครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราก็ดูกันนะครับที่หน้าฝนนะครับ เอาเข้ามาตรวจเช็คได้ก็คือเกี่ยวกับระบบปัดน้ำฝนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะช่วยเหลือเวลาฝนตกนะครับ เวลาปัดเราก็จะมองเห็นทางทัศนวิสัยจะดีขึ้นนะครับช่างของเราจะตรวจสอบนะครับ สภาพตัวยางปัดน้ำฝนให้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ดูสภาพการปัดแล้วก็ความสกปรกของตัวเนื้อยางนะครับทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เช็ดคราบต่างๆพวกคราบฝุ่นคราบโคลนที่มันเกาะอยู่จะได้ปัดได้สะอาดขึ้นนะครับ ในส่วนของหัวฉีดน้ำนะครับ หัวฉีดน้ำกระจกก็สำคัญนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับตั้งได้นะครับ ฉีดให้มันอยู่ตำแหน่งของตรงกลางของกระจกนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวถังนะครับ เติมน้ำฉีดกระจกตัวนี้ช่างจะตรวจเช็คระดับน้ำฉีดกระจกให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าขาดเราก็จะเติมเพิ่มให้นะครับ ก็สามารถเข้ามาตรวจเช็คเพิ่มได้ครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับในการตรวจเช็ครถที่ใช้ของหน้าฝนเรานะครับ ทาง Mitsubishi Liger นะครับมีโปรแกรมที่จะตรวจรถให้ลูกค้าฟรีทั้งหมด 22 รายการเลยนะครับ ก็แนะนำนะครับหน้าฝนอย่างนี้นะครับ ใครยังไม่มีการตรวจเช็ค หรือว่าจะเดินทางอะไรยังไงเอาเข้ามาตรวจเช็คฟรีนะครับผมทั้งสภาพยางนะครับ ตรวจเช็คช่วงล่างนะครับผ้าเบรกนะครับ แล้วก็ตัวยางปัดน้ำฝน ระบบปัดน้ำฝนต่างๆ เราดูแลให้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สามารถเอาเข้ามาตรวจเช็คได้ครับยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ